ของที่นี่ ส่วนดึงส่วนใดของตรงนี้ เชิญนะครับ เชิญนะครับ สตาฟเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ เพื่อนรักน้าเณรทุกคนนะครับ เชิญนะครับ เราอยากเก็บรูปนี้ไว้ เวทีอาจจะเล็กเพื่อนอาจจะเยอะ ขอให้ปิดใบหูกูก็เอา
นี่แหละค่ะ เป็นกลุ่มรถใหญ่นะคะ คือสักวันหนึ่งน้องๆเนี่ยก็จะได้เป็นรถใหญ่ๆอย่างพี่ เพราะว่าพวกพี่ๆเขาก็ขับรถเล็กๆอย่างน้องมาเหมือนกันจริงๆนะคะ
เดี๋ยวด้านหน้าเวทีนะครับขออนุญาตนะครับผมขอ3แถวนะฮะแถวหน้าสุดขอให้นั่งลงเลยนะฮะนั่งลงหย่อนขาเลยนะฮะแถวที่2ขอให้คุกเข่านะครับแถวที่3ขอให้ยืนขึ้นนะครับผมแล้วก็แทรกกันก็ ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ น้าเนนเอ้ยอีเนน
นี่คือเพื่อนพ้องน้องพี่ของสหายนั่นเองทั้งนั้นเลยนะ
มาอยู่ตรงกลาง มาอยู่ตรงกลางเลยมาอยู่ตรงกลาง โมมั่ว อีฟต้นนะฮะโอ้โหอันนี้มาด้วยหัวใจ
จากหัวใจและเพื่อนซีนั่นเองเลยนะคะ
หัวใจ นะครับผม
น้องๆคลาสสิกอย่าเสียใจนะฮะตรงนี้คือทุกคนเป็นสหายหมดนะฮะ แต่วันนี้เวทีเรารับไม่ไหวจริงๆ
เอาพักพวกหมวกสีม่วงหมวกสีม่วงก็
ตอนนี้เพื่อนรักของน้าเณรอีกคนหนึ่ง สวยไหมสวยไหมสวยไหมเพื่อนน้าเณรสวยไหม อ้าวพูดทักทายกับพวกหน่อยเร็วอ่ะ
สวัสดีค่ะสหายน้าเณรนะคะ จังหวัดน่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขับรถโดยปลอดภัยนะคะ ใส่หมวกด้วยทุกคน
แม่สวยแล้วยังเสียอีก อ่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้นะครับแถวหน้าขอให้นั่งลงเลยนะครับผม มันเป็น
นี่เขาถ่ายไปหรือยังครับพี่
มันเป็น5 ปีเดี๋ยวเรามีตากล้องนะครับของทีมงานเรานะครับ
ถ่ายไปมากกว่า18ช็อตฟิล์มจะหมดอยู่แล้วนะฮะ
แถวหน้าขอให้นั่งลงแถวที่2ขอให้คุกเข่านะฮะ รบกวนนิดนึงแถวที่2ขอให้คุกเข่าเพราะว่าแถวที่3ด้านหลังนี่ค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็เยอะนิดนึงนะครับแถวที่2ขอให้คุกเข่านะครับขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่น้องเราเยอะจริงๆนะครับนั่นนี่เรียกว่าได้ว่า เป็นบุคคลที่เป็นปูชนียบุคคลของวงการเลยนะกัน คนบ้าอะไรเดินทางนะครับผมจากจังหวัดน่านลงไปนะฮะนาราธิวาสลงไปยันมาเลเซียนะฮะ เป็นคนที่เป็นบ้ามากนะฮะเพื่อนฝูงเขาเยอะนะครับผม ต้องยอมรับในส่วนของหัวใจเขาจริงๆนะครับผม ในส่วนของพวกเรานะครับชาวนะครับคลาสสิกนะครับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับผมเราไม่มีการเหยียดอยู่แล้วนะฮะวันหนึ่งพวกคุณนะครับเอางี้ดีกว่านะครับพิธีกร
เนาะ
รับเชิญผมเองนะครับผมเริ่มต้นมาจากคลาสสิกเหมือนกันนะครับผมขับ SR 400 มาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เดินทางขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม วันหนึ่งพวกเรานะครับวันหนึ่งพวกเราเกิน 50% ของการสำรวจมาแล้วนะฮะว่าคลาสสิกเกิน 10% วันหนึ่งขับฮาร์เลย์ครับผม
ใช่ น้องๆอยากขับฮาร์เลย์ไหมคะ
เป็นไงครับ
ใช่เชื่อสิในใจอ่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้สืบสานวัฒนธรรมที่ดีของพวกเราไว้นะครับ เจอการสวมกอดกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องตอแหลตลกหรือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดเลยนะฮะการสวมกอดกันเป็นการแสดงความรักที่จริงใจต่อกันนะครับผมการเดินทางนะครับผม
อ่ะจะกี่โมงแล้วเนี่ย
เราจะสัมภาษณ์ประสบการณ์ของแต่ละท่าน
ทางเป็นนายทหารยศพันเอก แต่เป็นคนหนึ่งที่นับถือน้าเณรวันนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ อ่ะอยากให้ทักทายกับพี่น้องสักหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ย
รักน้าเณรไหม
เฮ้ย
รักน้าเณรไหม
เฮ้ย
รักน้าเณรตบมือ
มาแนวทหาร
มาสายแข็ง